และวันนี้เมเปิลก็พามาที่จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตนะคะทุกคนเป็นตลาดที่เปิดใหม่ที่เช็คอินล่าสุดเลยนะปราสาทเจ้าหญิงด้านหลังคือสวยมากนะคะ แบบนึกถึงวันๆตอนวัยเด็กเลย แล้วก็ร้านค้าที่นี่มีมากกว่า 1,200 ร้านค้านะคะเมเปิลก็แวะมาถ่ายรูปกับรถคลาสสิกหน่อยนะคะ คลิปนี้จะพามาตะลุยกินกินกินแล้วก็กินอย่างเดียว กินกันให้พุงกางไปเลยดูซิว่าตลาดจ๊อดแฟร์ที่นี่นะคะ มีอะไรน่ากินกันบ้างนี่เป็นของหวานทุกคน อลังการงานสร้างมากเวอร์ใหญ่กว่าหน้าดิฉันอีกนะคะ มีคนมาขอถ่ายรูปปลื้มปริ่มนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ใครเป็นคนชอบกินไม่ควรพลาดเลยว่า มาตลาดจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตแล้ว ต้องกินอะไรบ้างอะไรอร่อยบ้าง ติดตามให้จบคลิปนะคะ การมาที่ตลาดจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตนะคะ มาไม่ยากทุกคน ถ้าเกิดว่ามารถไฟฟ้านะคะ ลงสถานี 5 แยกลาดพร้าว ออกประตูทางออก 3-4 ค่ะ หรือว่าใครมารถยนต์ส่วนตัว มาจอดได้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ หรือว่าจะเป็นโลตัสพหลโยธิน เดินไปเล็กน้อยก็ถึงแล้วค่ะทุกคน อันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ จุดเช็คอินที่ใครมาถึงก็ต้องถ่ายรูป ปราสาทเจ้าหญิงนั่นเองนะคะ ขอสร้างภาพว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงก่อนนะ ในงานเขาก็มีรถคลาสสิกให้มาถ่ายรูปด้วยนะคะ ทุกคนแบบว่าหลายคันเลยอะสวยมากเหมือนเป็น prop ให้เราได้ถ่ายรูปสนุกสนานนะคะ พามาเดินเล่นก่อนนะคะ ดูซิว่ามีอะไรน่ากินบ้าง ดูซิว่าร้านไหนจะทำให้เมเปิลเนี่ยเสียเงินเป็นร้านแรกนะคะ นี่ก็ผ่านของทอดมา ข้างหน้าก็เป็นร้านน้ำผลไม้นะคะ แอบลังเลใจนิดนึงชำเลืองนิดนึง จะแวะดีไม่แวะดี เอ๊ะยังไงดีลังเล นี่ก็คือร้านที่เมเปิลเสียเงินเป็นร้านแรกเลยนะคะ เพราะว่าหอยนางรมดูใหญ่มาก นี่คือไซส์ 3XL ใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห ใหญ่เท่าหน้า ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ แต่บอกก่อนเลยว่าชิมมาหอยเขาสดจริงอะไรจริงจากร้าน Magic Oyster ค่ะ ตัวใหญ่มาก คำเดียวเลยเหรอ เดี๋ยว จะรอด ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซูชิเบิร์นไฟนะคะ ซูชิทอดซาซิมิจากร้าน ซูชิเบิร์นไฟไม่ชื่อเรา <laughs> ชื่อร้านบ้านแซลมอน ซูชิกระทงนะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ 10 บาท สายพานด้วยอ่ะแบบเก๋ๆเหมือนเราแบบอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่น เดินมาแค่ 2 ซอยนะคะ ทุกคนอันนี้ได้ร้านแบบได้ซูชิมาแล้ว แล้วก็อิ่มอร่อยกับหอยนางรมตัวใหญ่ไปแล้ว ถ้าเป็นร้านข้างหน้านะคะ สังเกตว่าเขาจะเป็นร้านใหญ่ ๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโซนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโซนแบบว่าเหมือนกับเป็นล็อกเล็กๆเล็กๆนะคะ อีกหนึ่งร้านที่โดดเด่นเลยนะคะกับ Father Beer ก็คือการจัดวางเบียร์นานาชาติของเขาดูน่าสนใจจัดร้านได้สวยด้วย แล้วก็คนแวะเข้ามาเยอะมากๆค่ะทุกคน ส่วนร้านถัดไปที่เราจะทานกันนะคะ เป็นกุ้งแม่น้ำหอยนางรมก็มาแล้ว อยากกินกุ้งแม่น้ำราคา 79 บาทราคาเบาๆนะคะ ในรูปน่ากินมาก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าร้านผลไม้บุฟเฟ่ค่ะ 79 บาทตักไม่อั้นนะทุกคน อันนี้คือตามรีวิวคนอื่นเข้ามาเลยนะ ผลไม้ดูสดแบบ น่ากินมาก อันนี้คีบใส่บีกเกอร์ได้เลยเหรอคะ ร้านผลไม้บุฟเฟ่ต์นะคะ สีสันน่าทานมากและผลไม้เขาสดมากเลยค่ะ พอเขาให้คีบก็คีบใหญ่เลย 79 บาทนะคะ แม่ค้าก็ปั่นให้เรา ตอนคีบก็ไม่ได้คำนึงถึงรสชาติแต่พอชิมมาใช้ได้นะคลายร้อนได้ดีด้วยสดชื่นมาก มาต่อกันที่ร้านดังนะคะอากาศร้อนแบบนี้น้ำแข็งใสสไตล์ญี่ปุ่นต้องมากับร้านคาโครินะคะ มีรูปคนดังแปะเยอะแยะมากมายแล้วก็ต้องไม่พลาด
ฮอกไกโด milk คาราเมลมันจะหวานมากไหมคะ
หวานค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นคาราเมลแล้วก็ป๊อปคอร์นคาราเมลราดข้างบนด้วย ส่วนใหญ่เมนูนี้เด็กชอบสั่ง
เอาเหรอ
ใช่
เราเป็นเด็กอะเราก็ <laughs> เอาฮอกไกโด milk คาราเมลก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ
ค่ะ ทุกคนคืออลังการงานสร้างมาก สดชื่น ข้างบนมีป๊อปคอร์นด้วยนะคาราเมล หอมนมมาก ร้านนี้นะคะ คาโคริ
โคโคลิค่ะ
โคโคริ <laughs> โคโคริซอยไหนคะ
F35 ค่ะ
F35 นะคะทุกคนกินกันได้ อร่อยชื่นใจ
และนี่ก็คือบรรยากาศของตลาดโดยรอบเลยนะคะ ทุกคนเขาก็มีที่ให้นั่งกินนะ ข้างหลังก็จะเป็นวิวแบบแม่น้ำมีเรือแบบถ่ายรูปสวยๆได้มีคนมาขอถ่ายรูปด้วยปลื้มปิ่มสุดๆร้านนี้ยกให้เลยว่าเป็นร้านที่อร่อยเหมือนกันกับร้านย่างถ่านมีทั้งเนื้อย่างแล้วก็หมูย่างค่ะ
ร้านนี้คนเยอะมากทุกคนเนื้อเขาแบบว่ากับหมูน่ากินมากดูแบบจุยซี่ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำชื่อร้านย่างถ่าน นะคะ ก็จะมีเนื้อมีหมูย่างถ่าน แล้วก็มีข้าวเหนียวทุกคน โอ้ยหมูย่างถ่านแบบถูกมากเลยอ่ะไม้ละ15 บาทตอนนี้หอมมากจริงๆ เลิศอร่อยมาก
อ่ะมาชิมรสชาติกันก่อนนะคะ กับกุ้งแม่น้ำราคา 79 บาทแอบไม่ตรงปกนิดนึงนะ คุ้มไหมก็ไม่รู้นะคะอันนี้ซูชิ 10 บาทก็พอได้นะ โอเคอยู่พอใช้ได้ แต่อันนี้ร้านย่างถ่านหมูย่าง อร่อยมากๆ เนื้อเขาไม่แข็งเลยเนื้อนุ่มน้ำจิ้มแซ่บเวอร์เดินผ่านมาก็เห็นคนต่อแถวคีบซูชิกันนะคะ นี่ก็คือร้านดีๆซูชิค่ะทุกคน ราคาเริ่มต้นของซูชิร้านเขาอยู่ที่ประมาณ 20 บาท 30 บาทก็มีนะคะ แต่ว่าชิ้นใหญ่โตเต็มคำอลังการงานสร้าง
ร้านนี้ดังใน TikTok นะคะทุกคน ชื่อร้านว่า Spicy Rice Noodle นะคะ ก็คือจะมีเมนูแบบหมี่ขยุ่มไก่ฉีก น้ำพริกน้ำย้อย แล้วแบบเขาให้แคบหมูมาแบบฟูๆเต็มชามเลยอะเราไปต่อคิวก่อน
ยังไม่อิ่มอีกแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นร้านดังใน TikTok เลยนะคะ กับหมี่ขยุ่มไก่ฉีก ร้านชื่อว่าก๋วยก๋วยนะคะ ใครชอบกินแคบหมูดูเขาให้มาสิ แคบหมูแบบล้นอลังการงานสร้างทุกคนราคาไม่แพงด้วยค่ะ
แคบหมูเยอะเลยขนาดนี้ทุกคน ดูแคบหมูก่อน
ที่นี่ก็มีร้านอาหารแบบร้านนั่งทานนะคะ เป็นเซตบุฟเฟ่ต์ใหญ่โตอลังการค่ะทุกคน แล้วก็มีร้านแบบหลายสไตล์นะคะ ที่เห็นเยอะที่สุดเลยก็เป็นร้านเล้ง ส่วนร้านนี้เนี่ยเห็นการตกแต่งแล้วนึกว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น แต่จริง ๆ แล้ว เขาเป็นร้านอาหารอีสานนะคะ คนค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็เป็นมุมที่ถ่ายรูปสวยมาก
ร้านนี้ขายแบบพวกข้าวโพดชีสนะคะทุกคน มีแบบเติมท็อปปิ้งได้พวก choc chip วิปครีมอะไรอย่างเงี้ย ร้านนี้ มากแบบไม่มีที่นั่งคน
ต่อกันที่ร้านนี้นะคะ เห็นน้องจิ๋วกับร้านอะโวคาโดนมสดค่ะทุกคน เห็นหน้าแม่ค้าแม่ค้าสวยด้วย แล้วก็อันนี้ผูกกุญแจอยากได้มากนะคะ สั่งอะโวคาโดนมสดหวานน้อยก็ได้หวานน้อยตามใจชอบเลยทุกคนเนื้อเนียนละมุนลิ้นมากๆ แล้วรสชาติก็หอมกลมกล่อมหอมนมคือแบบบอกได้เลยฟินสุดๆ
เราสั่งเป็นอะโวคาโด milk นะคะทุกคน แม่ค้าน่ารักด้วยอ่ะ อร่อยอ่ะ สั่งหวานน้อยหอมนมมากสุดๆเลยทุกคน หวานกำลังดีสั่งหวานน้อยแบบนี้เลยที่ต้องการ มีใครสนใจเขามี2สาขานะคะ มีที่พระราม9ด้วยแล้วก็ที่สาขาแดนเนรมิตด้วยนะ ไปตามกันได้อร่อยจริงหอมหอมนมมาก ไก่น่ากินมากทุกคนดูชุ่มฉ่ำ แบบ สีดูแบบกำลังสวยอะ <laughs> ลมละลายแล้วตอนนี้ เขามีเนื้อด้วยอะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เมเปิ้ลก็พาไปทัวร์กินแบบหลายร้านเลยทุกคนก็คือแบบว่าใครสนใจนะคะยังไงก็ตามมาได้ที่จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตนะคะ เปิดทุกวัน4โมงจนถึงเที่ยงคืนค่ะ ก็อยากจะให้เมเปิ้ลรีวิวกินอะไรไปเที่ยวที่ไหนยังไงคอมเมนต์มาได้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ คลิปนี้เมเปิ้ลไปก่อน ไปนั่งพักก่อนไม่ไหวแล้วปวดขามาก บ๊ายบาย